รู้แล้วสาเหตุที่ไม่ประกาศว่าหย่าเมีย นักร้องยุค 90 ยังไม่เคลื่อนไหว แต่เพื่อนในวงการรู้หมดแล้ว ท่ามกลางหลายคนที่ยังคงให้ความสนใจกับข่าวลือที่ว่าคู่รักดาราดังยุค 90 เตียงหักเซ็นใบหย่าไปแล้ว ซึ่งก็มีคำใบ้ต่างๆนานาออกมามากมาย ทั้งบอกว่าเมียเขาจับได้ว่าสามีเป็นนักร้องดัง แอบไปซุกเมียเด็กรุ่นลูก บางเพจก็บอกว่าเลิกกันด้วยดี แล้วก็ยังเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกอยู่ ล่าสุดค่ะ 22 มีนาคม 2566 ข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาเฉลยภาคต่อกับสาเหตุที่ไม่ออกมาประกาศว่าหย่าซึ่งได้บอกว่าตอนนี้เพื่อนๆในวงการรู้กันหมดแล้วว่าสองคนนี้หย่ากันคุยให้ลูกๆคนโตรู้แล้วแต่ยังมีลูกคนเล็กอยู่เมืองนอกและยังไม่รู้ด้วยความที่เป็นพ่อแม่จึงห่วงความรู้สึกของลูกเพิ่งหย่ากันได้2อาทิตย์สื่อก็รู้กันเร็วเหลือเกินหย่ากันปุ๊บก็ให้ลูกคนโตรู้กันก่อนแต่ก็ยังเป็นพ่อแม่ที่ดีต่อกันและความเคลื่อนไหวของพ่อแม่ก็ยังปกติอยู่เพราะเดี๋ยวจะค่อยๆบอกถ้าบอกลูกเลยลูกอาจจะช็อกเพราะลูกยังเด็กอาจจะไม่เข้าใจคาดว่าคงจะอีกสักพักแต่ตอนนี้น้องอาจจะเริ่มรู้แล้วและสภาพจิตใจของภรรยานักร้องยุค 90 ก็คือเสียใจแต่ก็ว่ารับได้ต้องพยายามรับให้ได้เพราะเรื่องแบบนี้มันเกิดมาบ่อยมากเพราะคู่นี้เขาเลิกกันมา 2-3 ครั้งแล้วเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆแต่พอมีล่าสุดแล้วก็เหมือนประมาณว่าไฮโซที่พูดกันก็เลยประมาณว่าโอเคแยกทางกันเถอะสรุปแล้วก็คือหย่ากันแล้วแต่ยังไม่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเพราะห่วงความรู้สึกของลูกเพราะจริงๆแล้วคู่นี้ดึงดึงยื้อยื้อกันมา2ปีแล้วอย่างไรก็ตามค่ะควรรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองจะดีกว่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ